นี่นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย
สวัสดีครับ
อะไรค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งกับรายการ
มันดูจุด
อ่า วันนี้นะครับเราจะมาทดลองกันอีกแล้วอาชีอยากเล่นไหม
อยาก
อยากทดลองไหม
อยากทดลองไข่เด้งดึ๋ง
โอ้ ไข่เด้งดึ๋งบอกเลยเหรอ อ่า เราบอกเลยก็ได้ วันนี้เราจะมาทำไข่เด้งดึ๋งนะ ทำไม่ยากด้วย แต่ก่อนจะไปทำอย่าลืมกดไลค์
กดไลค์ กดแชร์กด subscribe พร้อมกดดิ่งให้ด้วยนะคะนะคะ
ไปยัง ไปเลยไหม ไปเลยไหม
ไปเลย
Let's
Let's go
เย้ วิธีการทำไข่เด้งดึ๋งก็ไม่ยากนะครับ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อน อันดับแรกเราต้องใช้ไข่ไก่ ภาษาอังกฤษว่า
Egg.
egg yes สองก็คือน้ำส้มสายชู สามก็คือเวลานั่นเอง ซึ่งเราต้องใช้เวลาในการแช่ทั้งหมด สอง วัน เดี๋ยวเราไปแช่กันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเอา
ไข่ไก่ ใส่ลงไปในนี้ค่ะ
โอเค อ่าให้อาชีใส่เลยนะครับ อ่าใส่ไว้ ค่อยๆใส่นะ อ่า ได้ไหม โอเค อย่างอีกลูกนึง ใส่อีกลูกด้วย อ่าหยิบมาครับ อืม ใส่เข้าไปเลย ใส่ยัง โอเค เรียบร้อยนี่นะครับ ใส่ไว้แบบนี้ ต่อมาให้เอาน้ำส้มสายชู นี่ อ่า ชี้เปิดน้ำส้มสายชูครับ ใส่มาเลยครับ เทให้ดู เทหน่อย อย่าให้หกนะ ค่อยๆเทนี่ เทลงไป ฟืบ โอ้ เทลงไปเลย เอาให้หมดเลยนะ อ่า พอ พอครับ พอ นี่นะ ได้แล้ว ก็คือเราใช้น้ำส้มสายชู เทให้ท่วมไข่ ให้ท่วมไข่ เข้าใจไหม ให้มันท่วม ไข่จะอยู่ในนี้ ต่อไปก็คือให้เราปิดฝา ปิดฝาไว้ ปึ๊บ ต่อไปนะครับ เมื่อเทเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนี่ ให้มันท่วมแบบนี้นะครับ มันถึงจะกลายเป็นไข่เด้งดึ๋ง เสร็จปุ๊บ ก็ให้เราทำการปิดฝาเอาไว้ ปิดเสร็จแล้วก็ไปทิ้งไว้สองวัน เดี๋ยวอีกสองวันมาเจอกัน โอเคไหมครับ
โอเค
อ่า ไฮไฟว์ เย่ เอาฝั่งนี้ ไฮไฟว์ฝั่งนี้ เย่ อ่า ชี้ไปเก็บไว้ครับ ค่อยๆถือ นี่นะครับ นี่ก็คือไข่เด้งดึ๋ง ที่เห็นไหม
อืม
มันอยู่ข้างในแล้วนะ จริงๆเราทำสองฟอง แต่อีกฟองหนึ่งเผลอ เอาที่หนีบ ที่หนีบไปเขี่ย ไข่ข้างในมันเลยแตก ก็เลยเหลือฟองเดียว เดี๋ยวเราเอาฟองหนึ่งออกมาดูก่อนนะ โอเคไหม อ่า เดี๋ยวมาดูกัน ฮึบ ตักขึ้นมา โอ้โห ทำไมไข่มันดูใหญ่กว่าเดิมเนี่ย คิดดูสิ โอ้โห ใหญ่มากเลย คือตอนนี้มันเห็นเป็นใสๆด้วยเห็นไหม ตรงนี้จะมีใสๆ แต่ตรงนี้ยังไม่ใสใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า เดี๋ยวเราลองเอาไปล้างน้ำดูว่าเป็นยังไง ปึ๊บ
ช่วยกันครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อาชีพต้องค่อยๆจับนะ อย่าไปบีบนะ ต้องค่อยๆอย่างนี้ ค่อยๆ เอามือลูบ ใช้น้ำลูบ แล้วมันจะค่อยๆใส ใส ใสเรื่อยๆ ใช้น้ำลูบแบบเนี้ย ชี้เห็นไหม อ่า นี่ เดี๋ยวเราค่อยๆทำ เออ ชี้ค่อยๆน้ำลดแบบนี้ แล้วค่อยๆลูบ เออ อ่า นิ้วงี้ เห็นไหม ออกยัง ออกไหม
ไม่
นี่ไง ออกจนใสๆแล้วเนี่ย ฝั่งนี้มั้ง อ่ะ เนี่ย เนี่ย ถูงี้ ออกไหม
ออก
อ่า ออกแล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำราดก่อน นี่ อ่า แล้วก็ลูบๆอย่างนี้ อ่า โอเค นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือไข่เด้งดึงที่เราทำมานั่นเอง เห็นไหมไง ใสแจ๋วเลย ข้างในมีไข่แดงอยู่นี่ เห็นไหม อ่า นี่ครับ น้องอาชิ อ่า น้องอาชิถือไว้ อย่างนี้ ลองอย่างนี้ อย่างนี้ ได้แค่นี้นะ ถ้าบีบแรงปุ๊บ มันแตกระเบิดเลย อ่า มาจับมาใกล้ๆมา ใช่ไหม ไข่เด้งดึง ชอบไหม
ค่ะ
เออ อ่ะ ที่ไข่กลายเป็นแบบนี้ได้ เพราะว่ากรดของน้ำส้มสายชู ไปทำปฏิกิริยากับแคลเซียมที่มีอยู่ในเปลือกไข่ตัวนี้นะครับ ที่เป็นสีเนื้อเนื้อสีส้มๆใช่ไหม ทำให้เกิดฟองอากาศที่เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ไปจับตัวอยู่รอบๆเปลือกไข่ ทำให้มันกัดกร่อนกัดกร่อนกัดกร่อน จนเปลือกเนี่ยมันหายไป และขณะเดียวกันกรดในน้ำส้มสายชูเนี่ยก็ได้ทำปฏิกิริยากับไข่ขาวเป็นโปรตีนของไข่ขาว จนทำให้เกิดเป็นยางแบบนี้นั่นเองครับ เด้งดึงเด้งดึงเห็นไหมเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง แต่จริงๆห้ามเจาะนะ ถ้าเจาะปุ๊บมันก็แตกออกมา ไหนชี้อ่ะ ถือไว้ อย่าบีบนะ ถือไว้เฉย
นี่นี่เองก็ได้
ได้นิดนึงได้เงี้ยได้ อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการทดลองวิทยาศาสตร์แบบเด็กๆแบบนี้นะครับ น้องอาชีชอบไหมครับ ครั้งหน้ามาเล่นกันอีกไหม
เล่นกิน
อ่า ยังไงวันนี้เราขอตัวไปก่อนนะครับ ก่อนไปอย่าลืม
กดไลค์กดติดตามกดทับไลค์ต้องเกิดใครด้วยนะคะนะครัับ
คร บ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะทำคลิปทดลองแบบไหนมาชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ